ข้อยเครียดหายเลย กลัวเหี่ยว ข้อยเครียดเครียด ข้อยเครียดเครียดหายเลย กลัวเหี่ยว <laughs> มื้อนี้บ่ สิบแปดองศา มื้อ ภาย ภายในอาทิตย์นี้เนาะ อาทิตย์หน้าน่าจะ น่าจะ น่าจะขึ้นยี่สิบ อย่ากิน อย่ากิน เน่เน่ อย่ากิน อาทิตย์หน้าเขาว่ามันน่าจะขึ้นฮอดยี่สิบ เคย เคยร้อนฮอดยี่สิบห้าอยู่เดะ ยี่สิบห้าองศา อืม เสียงนกมาล้ออีกแล้ว เสียงนกมาล้ออีกแล้ว เสียงนกมาล้อแมวอีกแล้ว ต้องสนุกเข้าไว้จะได้ไม่แก่ แม่นบ่ บ่แม่นแฮ่งสนุกแฮ่งเครียดบ่ ห้ามกินบอกว่าไม่ให้กิน ฮ้วย เว้ายากแท้ หึ ทำไมเว้ายากแท้ ย่าทวดวัน หลานสะใภ้แก่กว่าย่าทวด <laughs> เจ้ารู้ได้จั่งใด พี่ขาว น้องเขยสงสัย สงสัยเจ้าจะไม่รอดปีนี้ บอกน้องสาวเจ้าแน่พี่วันด่าข้อยเหมิดมื้อ ทำตัวให้น่าด่าก็ ก็สมควรด่า ก็สมควรโดนด่าอีหลีนะ ถ้าบ่สมควรโดนด่าเขาสิไปด่าเฮ็ดหยัง มันต้องมีเหตุอันสมควรเขาถึงด่า เจ้าก็อย่าไปพูดไม่เข้าหูเพิ่นสิ ถ้าพูดไม่เข้าหูอ่ะ มันก็เลยเป็นเรื่องไง ต้องพูดให้เข้าหู เขาด่าคือเขารัก <laughs> บ่ต้องมารักข้อยเด้อ <laughs> บ่ต้องมารักข้อยเด้อ หัวใจกอดๆสี่ดวงเต้นด้องแด้งด้องแด้งเข้ามาจากหนุ่มหน้ามนคนไคแหน่นอนนาเลี้ยงปลาใส่เบ็ดเอ็ดไร่ทำนา เลาคือบ่เฮ็ดสวนนำวะ เบาใจเจ้าบ่เฮ็ดสวนบ่ หรือมันเขียนบ่พอ <laughs> มันบ่พอเขียนแม่นบ่ มันยาวเกิน ชื่ออะไรจะไปยาวขนาดนั้น ใครก็จำไม่ได้ ชื่อบ้านติ <laughs> ชื่อช่อง ชื่อช่องเลา นกก็ยังมาล่อแมวข้อย เดี๋ยวสิตีลังกาโชว์ให้เบิ่งอยู่นี่หญ้ากำลังนุ่มๆเนี่ย ออสติน ตีลังกาให้ดูหน่อยเร็ว โชว์หน่อยลูก ทำให้เด็กเขาดูหน่อยเร็ว <laughs> ออสติน ตีลังกาหน่อยลูกเอาเร็วตีลังกาให้ดูหน่อยเร็วโอ้ยคนเก่งคนเก่งคนเก่งโอ้ยเก่ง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 เร็วๆเอาขนมให้กิน ตีลังกาให้ดูก่อน ตีลังกาให้ดูหน่อยเร็ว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 โอ้ยมาขายหน้ากันแล้วเนี่ย บอกหยังก็บ่ฟังนี่เอาตีลังกาให้ดูหน่อยแม่นชื่อบ้านเรานั่นแหละ คุณยายโฉม สวัสดีค่ะ คุณยายโฉมนี่เป็นผู้ที่ไม่เคยหลับเคยนอน Come here come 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 here here ฮัลโหล ทางนี้ มานี่ โอ้ยพูดล่ะขนร่วงเต็มแล้วบัดขนร่วงเต็มแล้วบัดขนร่วงเต็มแล้วบัดทุเรียนปีนี้อร่อยมาก น้ำหนักค่อยขึ้นสี่กิโลค่อยคือขึ้นหน่อยเถอะออสตินดีขึ้นบ่ล่ะทรงอ้วน เอาเราบ่ได้เป็นหยังนะออสติน แกไม่ได้เป็นไรนะ ยายโฉมจ๋าจากพี่ล้าน สวัสดีค่ะคุณวานจากคุณยายอย่ากินห้วย บอกว่าอย่ากิน ทำไมพูดยากแท้แมวนี่หน้าแมวนี่ทำไมพูดยากแท้ผู้สาวเก่าแม่นบ่คุณยายโฉมนี่ ผู้สาวเก่าพี่ล้านเนี่ยเนี่ย